หลวงปู่พยายามสะสมเงินไว้ กำลังจะไปซื้อเตียงให้โรงพยาบาล แต่พอดีคุณ ไปเอาเสีย เออ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันก็อยากให้คุณปล่อยนี่ปรับปรุงแก้ไข ตัวของตัวเอง ใหม่เสีย เพราะการ ทำแบบนี้ ผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งกฎหมายบ้านเมือง ดังนั้นแหละ เราจะประกอบอาชีพอะไรก็ทำไปในทางสุจริต หลวงพ่อหลวงปู่ ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ก็คุณทำไป ในทางที่ไม่ไม่ดี ก็เจ้าหน้าที่ก็ทำตามกฎหมายของบ้านเมือง ดังนั้นแหละเราเกิดมาเคยบวชไหม
ครับ
บวชสักปี
บวชพรรษาหนึ่งครับ
บวชอยู่ที่ไหน
อยู่มุกดาหารครับ
อยู่มุกดาหาร เคยใน บวชปีหนึ่งใช่ไหม ได้ศึกษาเล่าเรียนทางพระธรรมวินัยไหม ไม่
ใช่ครับ
อืม เออต่อจากนี้ไปก็ ปรับปรุงแก้ไขตัวของตัวเองใหม่นะ เราใหญ่แล้ว นอกจากตัวของตัวเองไม่แก้ไขปรับปรุงตัวของตัวเองใครเล่าเขาจะแก้ไข ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีได้ ก็ตัวของตัวเองนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำตัวของตัวเองให้เป็นคนดี เป็นพลเมืองที่ดีของบ้านเมือง เป็นบุคคลที่ดีของภรรยา เป็นบุคคลที่ดี ใน ในสังคมทั่วไป ใครๆเขาก็เคารพนับถือ ถ้าเราทำตัวของตัวเองเป็นคนดี ถ้าเราทำตัวของตัวเองไม่ดี ก็เป็นไปในตามลักษณะที่ไม่ดีเพราะกุศลกรรมที่เราทำไว้ ดังนั้นแหละต่อจากนี้ไปก็ ต้องทำตัวของตัวเองให้เป็นคนดีนะ เออ อย่ารับแต่ปากว่าต่อไปนี่จะทำตัวเองให้เป็นคนดีอย่ารับแต่ปาก ใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าใจไม่คิด คดคิดทรยศอะไรต่ออะไรถ้าใจไม่คิดเลย อะไรมันก็ดีถ้าใจคิดแล้วอะไรมันก็ไม่ดี ดังนั้นแหละมโนปุพพังขมาธมา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้สั่งงาน ดังนั้นแหละ ทำใจของตัวเองให้เป็นบุญเป็นกุศลต่อไปเด้อเออไปทำ